นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาอาจารย์ชอบมาก5885และก็59 2หางก็บอก คือหนักๆก็คือ8558นะใครดูตั้งแต่ ไลฟ์สดแรกจนมาถึงมาโพสต์บอกว่าโค้งสุดท้ายรัฐบาลก็พิมพ์มีตัวเลขให้ดูว่าโค้งสุดท้ายรัฐบาล นะครับเน้นๆ58 559เนาะ58 85 59และวันหวยออก ก็มาพิมพ์บอกว่าเมื่อนี้แหละ เจ้ามือสีเหลือตาหำก็มีรูปภาพ นะถ้าคนไม่อ่านดูคอมเมนต์ก็ไม่รู้นะก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าเน้นๆ58 59แล้วก็เอารูปใบฟ้าลงไปชุดเต็มหลายๆคนก็มาเน้นดูว่าไว้เต็มทั้งอันทั้งสองหาง58 85 59 95นั่นก็คือวันสุดท้ายแล้วพี่น้องเขาบริเวณกันเดี๋ยววันนี้ นะหวยยังไม่อั้นถูกไหมอย่ามาว่าอั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ สิบอกนะ ในเซเว่น จักอยู่เนาะเซเว่น ในตู้เย็นน่ะ จักเนาะใครเคยเข้าเซเว่นมั่ง พนักงานจะถามว่าไง เวลาเราไปซื้อไอ้พวกซาลาเปาหรือ <laughs> เดินเข้าเขาถามเราว่ายังไง พอมันพูดออกอากาศไม่บ่ได้พี่น้องก็จะพูดคำว่าเซเว่นเข้าใจเนาะ เอาว่าตู้เย็นอย่างเงี้ยรู้จักเนาะตู้เย็น นะครับเขาเปิดแล้วไม่งั้นอาจารย์ไม่ปล่อย นะครับจัดไปแล้ว นะครับ แล้วมีรถนะครับมีอั้นนะตัวที่อาจารย์จะฟันจะเน้น นะเหลียดรถแล้ว <laughs> เมื่อรถจึงได้นำตัวอัดขักๆอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับห้ามมาพูดว่า วันที่30 3วันสุดท้ายนะเขาไม่เล่นกันแล้วนะครับนะ3วันสุดท้ายเขาไม่เล่นกันแล้วที่29นะครับตามนี้เลย เม็ดเดียวนะครับ624นะวิ่งรูด2นะครับนะบนล่าง24 25 26นะครับ3ตัว624นะครับเน้นที่2442อันนี้คือ ออมสินนะครับ นะออกวันศุกร์เด้อพี่น้อง ออกไว้ก็มูเด้ เหยาะเบิงยามเบิงหาได้เฮก่อนได้ทุนไปจัดรัฐบาลในวันเสาร์นะ เห็นแล้วเนาะ อาจารย์ก็ลงไปนะครับนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ งวดที่แล้วนะครับนะจะได้ทุกคนได้รู้ว่าที่อาจารย์เด่นเนี่ยทำไมอาจารย์เด่นนะขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหม ทำไมอาจารย์ไม่เด่น4เด่น5นะทุกคนสังเกตชุดเต็มของอาจารย์ไหมนะถ้าตัวไหนขึ้นก่อนก็คือตัวบนถูกไหมนะสังเกตใบฟ้าไหมครับ นะตัวบนมันออก5เห็นไหมครับ57มาเต็มๆและที่สำคัญ5ก็ยังมา5 8 5อีกนะอาจารย์เด่น4เด่น5เด่น4ทำไมไม่เด่น4เด่น5ถ้าเด่น4มันจะเป็นบนนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ฟันใครดูไลฟ์สดก็บอกว่าฟัน5นะครับนะ สังเกต นะ สังเกตชุดใบฟ้าไหมครับ เห็นไหม แถวบนคือบนแถวล่างคือล่างอาจารย์จะบอกอย่างนี้แต่5มันมาบนมาล่าง นะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ชอบจุด2หางคือ58และ59สังเกตเลขท้ายเลข3ตัวเห็นไหม มันก็จะได้58 85นะงวดนี้ นะ อาจารย์จะเอา เนี่ยให้เทียบกันเห็นไหม นะอาจารย์เด่น4เด่น5ถูกไหม ทำไมอาจารย์ไม่เอา5เอา4ทุกคน เพราะมองภาพออกบ่ ถ้าไม่ใช่คนเจ้าของสูตรมันก็ไม่รู้หรอก <laughs> เพราะฉะนั้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเด่นเนี้ยนะครับอันหลัก10ให้4และ5นะทุกคน นะวันพุธ อาจารย์บอกว่า ใครดูงวดวันที่16ที่ผ่านมาใบฟ้าหลักร้อยหลัก10อาจารย์มีหลักหน่วยอาจารย์มีเลขอะไรมั่งทุกคนก็น่าจะพิมพ์มา อาจารย์เน้นอยู่ หลักของขวัญปีใหม่ ตัวเดิมไหมพี่น้อง เห็นไหม โอ้เลยไหมเมื่อวันพุธ นะครับอาจารย์เห็นไหม บอกว่าหลักหน่วยมีตัวเดิมคือ789และเน้นก็คือ หลักหน่วยอยู่2ตัวคือ7และ8แต่นะครับ ให้เล่นทุกตัวไปกลับแต่นะเห็นเนาะเดี๋ยวจะอธิบายเห็นไหมเอ่ย ชุดเดิมทำไมชุดเดิม <laughs> เพราะเลขมันออกวันเดิมนะครับกำลังวันของวัน เสาร์ก็มี1มี5มี8นะงวดเมื่อกี้มันก็มาเต็มๆแหละ5และ8นะครับเป็น85นะ แต่คำนวณมันก็ ตัวเด่นมันก็ได้ตัวเดิมนะครับ เลขวิ่งนะเงินล้านเนี่ยของอาจารย์ใครติดตามนะมันหลุดไป2งวดในรอบปีนะมายาวๆนะอันนี้ พอออกเนาะนะ เดี๋ยวอาจารย์ บอกว่า หลักหน่วย4และเด่นหลัก10 4และ5เนาะหลักหน่วย ชอบ นะครับ7และ8นะครับฟัง อาจารย์ชอบเด้อจัดหนักๆเต็มๆคือตัวไหนทุกคน บอกแต่วันพุธแล้วอ่ะใครจะทายถูกเดี๋ยวจะพิมพ์ลองพิมพ์ดูสิ พอพิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเด้อ ฟังรู้เรื่องบ้านอนี่เนาะ <laughs> ใครรู้เรื่องบ้างเนาะ นะครับ หลักร้อยอาจารย์ก็บอกไปแล้วหนึ่งเห็นไหม เมื่อวันพุธ อีอย่างอีกเนาะเนี่ยลุงดูดีมอเตอร์ไซค์ <laughs> คุณลุงดูดีมอเตอร์ไซค์ หลักหน่วยอาจารย์มันมี7 8 9อาจารย์เน้นอยู่ที่7และ8คือ2ตัวแรกเนี่ยเจ้ามาเตอร์ไซค์ เจ้าถึงมาเนาะ2หางแรก นะครับแถวบนนะครับอัดหนักๆฟังจากปากเอานะผู้ว่าเข้าใจ อัด47และ48นะ งวดนี้ชอบ47และ48เข้าใจว่าพี่น้อง นะ47และ48 สองหางนี้นะแต่ลอตเตอรี่48อาจารย์จัดหนักกว่าทุกตัวเพราะมันได้เยอะแต่47มันหาหลักร้อยไม่ได้ได้อยู่10ใบ2ชุดชุดละ5ใบ นะครับเพราะนั้น ฟังจากปากอัด47 48นะครับ47 74 48 84นะครับ นะอย่าว่ามันอั้นนะทีนี้รีบได้ยินวันนี้รีบไปหา นะนุ่นในตู้เย็นนุ่น นะครับ อย่าไปรอยายข้างบ้านนะนุ่นแหละวัน ศุกร์วันเสาร์นุ่นเขาถึงจะบอกเราก็เล่นไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> นะ ก็บอกอย่างนี้นะชอบ58กับ59 85 58ทำไมไม่เล่นไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ได้เลยตัว85 <laughs> แล้วลอตเตอรี่ก็บ่มีขายอยู่บ่ มันก็บ่เสียกันนี่ล่ะเนาะ ถูกไหม นะครับนะหวังว่า อั้นได้พี่น้องมันไม่อั้นหรอกแต่เรทราคามันลดหรือจ่ายครึ่ง นะทุกคนหูก็คือเข้าใจความหมายตรงกันเนาะเข้าใจความหมายตรงกันนะครับไปเซเว่น นะเพราะเซเว่นตัวนี้เขาเปิด24ชั่วโมง นะครับ นะเข้าใจเนาะอย่าไปพูดว่า อั้นนะครับเพราะนั้นนะก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนนะครับนะ จัดหนักเดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อย นะอาจารย์หนัก48เยอะนะครับตัวแรกมันเป็นทะเบียนรถของอาจารย์เนอะพี่น้อง789ไม่ต้องตามก็ได้หรือจะตามก็ได้เพราะมันอั้นอยู่ทุกงวด อันนี้ตัวจริงเสียงจริงขนาดอาจารย์ยังเหรียญซ้ำนี่เฮาสิบ่ซื้อจักบาท2บาทจัก5บาทบ่ให้คิดถูกไหมไปเบิ่งหยังแค่จังซี่ก็สิฮู้ตัว คันขยายมันก็บังคำว่าเพจปลอมเพจจริงอาจารย์ถูกไหม อย่างนี้มันก็เต็มเลยตัวนี่ นะ บอกอยู่แม่คันบ่ให้เบิ่งก็สิบ่เสียอีก ผ้าเฮ็ดผ้าเล่นก็เล่นไปโลด นะครับ อาจารย์เล่นเองคำนวณเองนี่แหละนี่เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นให้อีกเบิ่งเพิ่นสิให้เต็มๆคือว่าเพราะอธิษฐาน เมื่อวันพระที่ผ่านมาก็ ถวาย แก้บนดอกกุหลาบ99ดอก นะครับก็ชุดผลไม้9อย่างไป3ชุดแล้วก็ขอ ให้ ทุกคนนะครับมีโชคมีลาภในปีใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นกันแล้วเนาะอย่าว่าไม่เห็นเด้อทีนี้จะไม่ลงนะทุกคนจะไม่ลงเด้ออาจารย์จะไปต่างจังหวัดเดินทางในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่23พี่น้องทั้งกาฬสินธุ์กับพบพ่อกัน นะครับเตรียมเข้าดาววันพบญาติ28ถึง30นะ28ถึง30ถึง31ยาวนะครับนะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับโชคดี